เปิดลุคสวยแซ่บสไตล์ใหม่ดาวิกาที่แม้แต่เต๋อยังบอกโดนตกละหนึ่ง แน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักใหม่ดาวิกา นางเอกซุปตาสาวสวยแห่งเมืองไทย ที่ไม่ว่าเธอจะมีผลงานการแสดงหรือผลงานด้านไหน ก็ได้รับแรงผลักดันและผลตอบรับที่ดีเกินต้านมาตลอด นอกจากนี้แฟนคลับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่อินสตาแกรม อย่างล่าสุดสาวใหม่โพสต์ภาพตัวเองที่มาในลุคผมทรงใหม่มีหน้าม้า พร้อมกับชุดเดรสสีดำสุดแซ่บ พร้อมแคปชั่นบอกอีโมจิหัวใจ นอกจากนี้มีคลิปสวยๆในลุคเดียวกัน พร้อมแคปชั่นบอกว่า จงรักจงหลงดาวิ งานนี้หนุ่มเต๋อถึงกับทนไม่ไหวกับความสวยบอกว่าโดนตกละหนึ่ง และเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาชมความสวยแบบไม่ขาดสายเลยละจ้า